ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องตามปู่ไปเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะมาวัดกุฎีทองอยุธยา เราจะมาถวายเทียนกันครับ ตามมาเลยครับเพื่อนๆ ตามประวัติ วัดกุฎีทอง ตำบลท่าวาสุกี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดเก่าโบราณครั้งสมัยเมืองละโว พระเจ้าสินธพอมรินทร์เป็นผู้สร้างวัดกุฎีทอง พระนางกัญญาเทวีอัครมเหสี ทรงสร้างวัดคงคาวิหาร ราวพุทธศตวรรษที่ หนึ่งพันหกร้อย จากการสำรวจอิฐถือปูนที่ใช้ก่อสร้างกำแพงแก้ว เป็นโคกสูงใกล้พระอุโบสถซึ่งครั้งก่อน พระอุโบสถเก่าไม่มีหลังคาคลุม ภายหลังมีการบูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อิฐถือปูนดังกล่าวที่ใช้ก่อสร้างกำแพงแก้วเป็นโคกสูง เป็นอิฐและปูนรุ่นเดียวกับพระเจดีย์ที่ในวัดพระศรีมหาธาตุเมืองละโวจังหวัดลพบุรี
ตอนแรกข้างล่างเน่าไปแล้ว
จากหลักฐานอิฐและปูน จึงเชื่อได้ว่าวัดกุฎีทองเป็นวัดที่สร้างขึ้นก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ซึ่งน่าจะถูกสร้างพร้อมๆกับวัดธรรมิกราช วัดพนัญเชิง ครั้งต่อมาในสมัยแผ่นดินของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ได้มีพระดำริให้ทำการซ่อมแซมพระอุโบสถวัดกุฎีทองครั้งใหญ่ให้สวยงามขึ้น ภายหลังที่ชำรุดทรุดโทรมมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งแผ่นดินสมเด็จพระเอกาทศรส ราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด พระองค์ไรซึ่งเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระเอกาทศรส ซึ่งเกิดกับพระสนมชาวบ้านบางปะอิน พระองค์ไรได้ถวายตัวเป็นทหารมหาดเล็กในสมเด็จพระเอกาทศรส วันหนึ่ง พระองค์ไรประสงค์อยากจะรู้ชะตาของท่านเอง จึงได้เดินทางมาที่วัดกุฎีทอง เพื่อให้พระอาจารย์ดีเจ้าวาดวัดกุฎีทองตรวจดวงชะตาราศีของท่าน เมื่อพระอาจารย์ตรวจดูแล้ว ก็ถึงกับสะดุ้งไปพักใหญ่ พระองค์ไลกราบเรียนถามว่าหลวงพ่อนิ่งด้วยเหตุใด เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยถ้าใครพูดว่าคนนั้นคนนี้จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินจะถูกข้อหากบฏมีความผิดทางอาญา เมื่อถูกพระองค์ไลถามบ่อยๆ พระอาจารย์จึงกระซิบว่าภายภาคหน้าท่านจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ไลพูดค้านขึ้นว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ พอสมเด็จพระเอกาทศรสมีพระราชโอรสอยู่แล้ว องค์ไรจึงพูดเป็นคำสัญญาโดยไม่ใคร่เชื่อว่าถ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดินจริงๆจะสนองพระคุณหลวงพ่อโดยปิดทองกุฏิให้ทั้งหลังเป็นความสัตย์ การต่อมาพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม พระองค์ไรได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติพระนามว่าพระเจ้าปราสาททอง เป็นจริงดั่งคำทำนายของพระอาจารย์ดี พระเจ้าปราสาททองจึงให้ช่างหลวงมาปิดทองกุฏิหลวงพ่อพระอาจารย์ดีทั้งหลัง และทำการปฏิสังขรณ์อารามใหม่ และก่อกำแพงแก้วรอบนอกชั้นล่างอีก ประวัติที่อ่านมานี้อยู่ในบัวชัวของวัดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ ถ้าลงรักปิดทองเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะงดงามตระการตามากครับ สุดยอดครับ องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ พระศรีสรรเพชญรัชดาญาณบรมโพธิสมภารศรีศักยมุนีนาถ องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ถ้าลงรักปิดทองเสร็จแล้วเนี่ยงดงามตระการตาเลยครับ เห็นพระอาจารย์บอกว่าจะปิดทองประมาณช่วงเดือนสิงหาปีนี้ครับ เดี๋ยวเรามากราบพระพร้อมกันครับเดี๋ยวเรามาถวายเทียนครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังภันเต
อิมังภันเต
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสมิจจามุทาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกขโรคภยาเวราโสกาสตุอุปัตวาอเนกาอันตรายเปวินาสันตุอเสสโต เป็นมหากษัตริย์ใช่ไหม ก็เคยมาที่วัดเนี่ยแล้วเจ้าวัดองค์องค์องค์ก่อนนั้นไปถ่ายทำนายว่าต่อไปเนี่ยจะได้เป็นพระมหากษัตริย์ แล้วแล้วแล้ว
หลวงหลวงหลวงพ่อดีใช่ไหมครับ
เอออาจารย์ดีอาจารย์ดี
จันดี
แล้วต่อมาแกก็ได้เป็นมหากษัตริย์เนี่ยแกก็มาเอาทองมาปิดกุฏิอาจารย์ดีทั้งหลังเลยปิดกุฏิปิดทองทั้งหลังเลยเนี่ย
ครับ ใช่ใช่
ก็เลยชื่อว่ากุฎีทอง
ใช่แล้วแล้วก็เศษที่ทองเหลือนี่ก็มาทำสมเด็จใช่ไหมครับ
สมเด็จ
ที่บรรจุอ่ามีมีเศษทองอยู่ที่สมเด็จใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อ่า เอามาทำสมเด็จนะเอามาทำพระสมเด็จ
อ๋อ
แล้วแล้วผมก็มีองค์หนึ่งตรงนั้นนะ
เคยเจอเจอเจอใต้ฐานพระเนี่ย
ครับ
เจอใต้ฐานพระเนี่ยเป็นเป็นสมเด็จแต่ว่าไม่มีเม็ดข้าวสาร
อ๋อไม่มีข้าวสาร
ไม่มีเม็ดข้าวสาร
อ๋อ ไม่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 มีแผ่นทอง
ไม่มีแผ่นทอง
แล้วแผ่นทองเนี่ยไปเจอที่ไหนครับ
แผ่นทองที่มามาทำที่หลัง
เอาทำที่หลังใช่ไหมครับ อ๋อแสดงว่าสมเด็จของวัดกุฎีทองอ่ะแรกๆเลยคือไม่ไม่มีแผ่นทอง
ไม่มีแผ่นทอง
อ๋อ
รุ่นรุ่นที่เจอใต้ฐานพระเนี่ย
อ๋อครับ
สีขาวเนื้อเนื้อที่สีขาวแต่ไม่มีทอง
สีขาวออกแบบพุน
โอ้สีขาวสีขาวจั๊วะเลย
ๆจั๊วเลย แล้วลักษณะเนื้อเนี่ยเป็นแบบเรียบหรือพุนๆครับ
เนื้อฟูฟู
ฟูฟู
อ๋อไอ้เนื้อพระใช่ไหม
ครับ
เนื้อพระนี่ก็เนื้อพระนี่ เจ้าบ้านเขาสีขาวๆเลยไม่รู้ฟูหรือเปล่าแต่เขาขาวจั๊วะเลยแต่ไม่มีแผ่นทอง
นะอ๋อ ขาวจั๊วเลย อ๋อครับอ๋อ
แผ่นทองที่มาทำที่หลังเนี่ย
อ๋อ ที่ด้านหลังเนี่ยใครเป็นผู้สร้างครับสององค์อะครับเจดีย์ด้านหลังพระอุโบสถนะครับ
คู่ก็บวชมานานแล้ว
คู่กระโบสมานานแล้วเหรอครับอ๋อครับ
คู่บวชมานาน
อืม แต่เห็นว่าเก่าแก่มากครับตรงนั้น
ใช่เก่าเก่าเก่า
หลวหลวงปู่ตามประวัตินี่หลวงปู่เจ้าพระคุณสมเด็จพระยันโตพรหมรังสีกับหลวงปู่แสงอะท่านมาที่นี่ใช่ไหมครับท่านมาธุดงค์หรือมาจำ
คือเขาตามประวัติที่นี่ไงหนีการแต่งตั้งไงสมเด็จสมเด็จโต
พรรษาครับ อ๋อ ครับ
หนีหนีการแต่งตั้งสมณศักดิ์ไง
ครับ
อืมมาที่ประจำ
หนีมา
อ๋อครับ
ที่นี่
ใช่ใช่
แล้วก็มาธุดงค์ที่นี่
ก็เลยจำพรรษาหนีหนีมาจำพรรษาที่วัดกุฎีทอง
อ๋อครับ
มากับอาจารย์หัวแสงเนี่ย
อ๋อครับ แสดงว่ามาจำพรรษาอยู่นานเลยเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่นานหรือเปล่านะ
อ๋อครับ
แต่ว่ามาอยู่ด้วยกันแต่ไม่รู้ว่าอยู่นานหรือเปล่า
อ๋อครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าที่พระอาจารย์แสงและสมเด็จโตมาปรากฏอยู่ริมเจดีย์สององค์ในบริเวณวัดกุฎีทองด้านทิศเหนือ จะอยู่ด้านเนี่ยครับ พระเจดีย์สององค์เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆเจดีย์ค่อนข้างเก่าแก่ องค์นี้สมบูรณ์มากนะครับ
จะต้องมีพระองค์ปางเปิดโลก
ก็ยังมีรอยปรักหักพังนิดหน่อย เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
หรือว่าสังกระจาย ตรงนี้มีพระไม่รู้องค์ไหนสังกระจายก็ไม่ต่อไปอ่ะเราต้อง
เดี๋ยวเราลองเข้ามาเดินดูด้านในกันครับ เจดีย์องค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยแหละนะครับ สันนิษฐานว่าที่ท่านมาปรากฏแถวนี้หรือเปล่า